มีสีขาวสีน้ำตาล
หนูว่าน้ำตาลนะ
สีเขียว
เขียวน่าจะครีม
อืม
อ่ะก็ใส่เดี๋ยวนี้อ่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นหลอด
หื ใส่ โอ้ย
ระวังหกไม่ได้กินนะนะชีวิตเนี้ยเอาหลอดลุกขึ้นเลย
มาหนึ่ง
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เปิดเลย น้ำตาลหรือว่าอะไรอะครีมหรือว่า
ครีม จะใส่ใช่ไหมน้ำตาลอ่ะ
เดี๋ยวใส่ไปเลยไม่เป็นไรหรอก
พอแล้ว
กลมกล่อม
โอ้ยพอแล้ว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 
นั่นแหละกลมกล่อม อยากลองอยากรู้ แล้วคนให้เข้ากัน
กินมากแบบเนี้ยโอ้
อ้าวทำไมมันไม่ใช่สีเขียวอ่ะ
ก็สีเขียวแล้วไง
ของแพงต้องจัดมาเยอะๆหน่อย เขาเรียกว่าเอาให้คุ้ม
น้ำตาลกินอะไรคุ้มอ่ะทุกคน
ก็ห้าสิบทุกทีอ่ะ ไม่เคยกินอะไรห้าสิบเลย
มันกินน่าจะหกแต่น่าจะหก
มากสุดก็สี่สิบมั้ง
อันนี้กินมันจะหก
ของหรูอย่างนี้แหละ กิน
จะจับพื้นนะสกปรก
ใส่ไปแล้วก็รสชาติเหมือนเดิม ท็อปปิ้ง
มันอร่อยใช่ไหมเนี่ยไปปั่นทำไมล่ะไม่เข้าใจ
ไม่ปั่นก็ไม่ละลายดิ
อืม
ไม่ปั่นไม่
น้ำตาลเน้นๆ
ไม่ปั่นแบบแบบไม่ปั่นอร่อยกว่า
เออแบบปั่นอร่อยกว่า
ตามใจ
อืม
อ่าเร็วก็หกเดี๋ยวไม่ได้กินน่ะเร็วๆเข้าดิค่ำมืดแล้วไม่กลับบ้านไงจะหกจะลดลง
ขึ้นรถเลยไหมไป
จะนั่งหรือจะนอน
อืม
จะนั่งจะนอนเอาเข็มขัดออกก่อนเอาออกก่อน
อืมอืมอืม ไม่เอา
จะนอนได้ยังไง
โอ้ย โอเคโอเค
จะนอนจะนั่ง
จะนอนกลับได้ยังไง